ที่บริเวณลานกิจกรรมครัวเอน้ำใจให้กันณตลาดหัวเกาะตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนางสาวพิมพ์อัศวเหมผู้อำนวยการครัวเอน้ำใจให้กันเป็นตัวแทนนายชนสวัสดิ์อัศวเหมนำทีมพี่น้องครอบครัวอัศวเหมซึ่งประกอบด้วยนางสาวกล่าวอัศวเหมนายสนทยศอัศวเหมนายสมประสงค์อัศวเหมโดยมีหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการร่วมกันแจกอาหารปรุงสุกประเภทข้าวกล่องเพื่อมอบให้แก่ประชาชนทั่วไปที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นำกลับไปทานที่บ้านโดยในวันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการแจกอาหารปรุงสุกตามนโยบายของนายชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการที่มีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในสภาวะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยในช่วงเช้านำอาหารที่ปรุงสุกจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย กล่องและในเวลา สิบหกนาฬิกาอีกจำนวน ห้าร้อย กล่องรวมทั้งสิ้น สองพัน กล่องก่อนปิดโครงการครัวเอน้ำใจให้กัน